สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวหาพี่ใหญ่หน้ายาน ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นนะคะอยู่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ อยู่ แถวๆตำบลบ้านเต้าเนาะค่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวหาพี่ใหญ่เนาะจะไปหนองคายก็เลยแวะเที่ยวหาเพิ่นก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเด้อ
เชิญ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 
ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ดอกไม้ห่วย
ฮะ
มาคุณฝนมา
มันมีคนดูแลเนาะ
บ้านพี่ใหญ่อีกหลังหนึ่งจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้มา
โอ้
บ้าน
มาแวะมาแวะ
บ้านดอนบ้านอำเภอบ้านแท่นมันบอกพี่ใหญ่
มา แมน
บ้านดอนมันบอก
มันนอนทิ้งแขง
บ้านดอนขิงแข้ง
ขิงแขงตำบลบ้านเต่า
ตำบลบ้านเต้า
อำเภอบ้านแทน
อำเภอบ้านแทนจังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ
จ้า อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งของพี่ใหญ่ บ้าน ดังบ้านเดิมบ้านเกิด มันบอกพี่ใหญ่
แมน
มาเข้ามาข้างใน
โอ้ย
โอ้จะเป็นสีหวานแหววสาธุพระภูมิเจ้าที่เจ้าค่ะ
ฮะ
บ่มีอันนั้นเด้อ
สีหวานแหววค่ะ
บ่มีน้ำเด้อ
สีชมพู
อีเด้น้ำเนี่ยเอาให้หลัง
อยู่ในนี่แท้ๆก็ว่าไปเอาที่รถอีกโอ้ยเนาะ
คือกันกับพี่ใหญ่
อยู่ข้างเลยเองข้างหายเลย เห็นแม่ผมว่าวันสันอยู่ข้างเลยไหม
โอ้พี่ใหญ่ไม่มีกองด้วยเนี่ย แต่
ทำไร เอาใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
แต่อันบ่แดงทั่วกัน แต่อันบ่แดงทั่วพี่ใหญ่ มาบ้านดอนขิงแคง นะฮะ
บ้าน
ตำบลบ้านเต้าอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ
บ้านเกิดเมืองนอน
อันนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพี่ใหญ่หนายานเนาะ
แต่ว่าบ่ได้อยู่
แต่พอเพิ่นจะไปอยู่พุ่นน่ะหนองบัวลำพูพุ่นน่ะไปอยู่สวนนะคูหา แต่ว่ามื้อนี้จะพากันไป
บอกคนมาทำความสะอาดบ้าน
หนองคายก็เลยแวะผ่านบ้านพี่ใหญ่ก่อน
บอกให้หน่อยมาทำความสะอาด
บ่อยู่คือเก่า
หนูมักอันโทรทัศน์นะพี่ใหญ่
ฮะ
หนูมักโทรทัศน์
อันโทรทัศน์จะซื้อของเขาแถมนะจับฉลากได้นะนี่
ซื้อของเขาแถมจับฉลาก
หนูมักโทรทัศน์นี่ล่ะ
คนดึกดำบรรพ์พวกดูโทรทัศน์ใหญ่หนาเนี้ย
อันใหญ่ๆเดี๋ยวบ่ค่อยนั่นดอกหนูมักอันน้อยๆนี่
17 นิ้วหรือ14 นิ้ว
14 นิ้ว
มันหาเบิ่งยากนะ ส่วนมากนี่เขาเอาบอก30 20 50 นิ้วแต่ยังเนี่ยหายาก
ถูกใจกอง
อ๋อมันน้อยไงเลยเบิ่งยาก
บ่อนุมัติน้อยๆหนูคนน้อยเนาะหนูก็เลยมักอันนี้
อันอยู่ในห้องกันนิดเดียวเลย
น้อยๆเนาะ
นิดหน่อยคือกันอยู่ในห้อง
ต้องไปซื้ออันใหญ่ซื้อแค่นี้ก็เบิ่งได้แล้ว
อันนั้นอันนี้ไง
แต่ว่า
อันนั้นใหญ่ก็ยังน้อย
ใหญ่ก็เล็กน้อย ของนอนบ่ได้อยู่ได้คุ้มไป
นี่ของน้อยพี่ใหญ่
จ้ะเขาไม่ได้ค่ะเขาไม่ได้เลย
ขออนุญาตด้วยจ้า
จ้า
อนุญาตเขามาได้ เปิดไฟเลย
อืม
นี่ห้องนอนสายโสด
ค่ะ
ได้สุด
ใช่โสด
หนุ่ม
สาย
บ่มี
โสด
โสด
คนอยู่
หนุ่มโสดเข้าห้องหนุ่มโสด
ตั้งแต่อดีตไง
นะ
อดีตสายโสด
ค่ะ
อดีตเพิ่นสายโสดเพิ่นก็เลยเฮ็ดห้องนอน
บางสีตัวผู้เดียวเนาะคือพอลิสี
อืม
ก็เลยเฮ็ดห้องเดียวไง
พูดน่ะเพิ่นผ้าปูที่นอนเพิ่นหวานแหววไว้แต่พี่ใหญ่มักสีสัน
อืม
มักสีสัน
เออ
อืม
แม่นอหย่างพุ่นน่ะรูปเพิ่นน่ะไปเสียงไว้พุ่นน่ะคุณฝนไว้คอเบิดโอ้ย
ฮะ โอเวอร์สิ
บ่แม่นดอกเอาไปฉายดูพุ่นน่ะ
อืม
มันเด็ก
ลูกลูก
มันหลานๆในลูกๆนั่น
ตะวัน
ลูก
ตะวันใช่ไหม
บ่ลูกผู้คนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ลูก
เออ
ลูกพี่ใหญ่
เออ
ตอนนี้ใหญ่แล้ว
จ้า
กองอันนั้นก็มี
อันนี้คือไอ้ของอย่าง
คนไปพุ่นก็มี
กองคือกองไอ้ยังอ่ะเป็นกองตะโพดหน่อยเนี่ย
โอ้ย
ตะโพดเดียวตะโพด
อันนี้อย่าง
อันนี้กองกอง
คือน้อย
มาถึงก็ติด
ไอ้ เรามันละมันหน้าหน่อย
ๆลำมะนาว
คันนี้มันถึงนะช่วงนี้ไง
ลำมะนาหน่อยหนูมาหนูมาจับถืออันนี้ไหม
หิวสิกินทะเลตัว นี่ก็ได้
โอ้เก็บไว้โดนเนาะ
ฮะ
เก็บไว้ดีเนาะ
ไม่ของเหรียญเนาะ
อืม
นั่น ถูกไหม
มาหาเบิ่งยาก
โอเค
เก็บไว้ของเก่าของแกบุญ
อืมมาหาจะรักเลยจะรักอะไรล่ะทีเนี้ย
กองกูได้สองอันบุญนั้นคู่กันนะคุณฝนนี่คุณฝนมากเลย
ของชอบเลย
สุดทางเครื่องเขาคือว่าถึงว่ารับไปซักให้บ่เขาคือว่า
ไม่เหมือนบอกเลี้ยงเราจะไปซักก็บ่อยมาเอา
มาจ้างเขาซัก
มันเป็นชุดยังไงอ่ะ
ฮะ
หาเยอะแยะ
ชุดกระโปรงสั้นเอง
ฮะ
ชุดกระโปรงสั้น
นี่กองซีดีเต็มเลย
บ่มันเป็นชุด อันนั้นได้อล่ะพี่แดงชุดบ่แม่นชุดหนาเกลียดเด้อล่ะชุด
ซีดีแต่สมัยก่อนขายซีดีเลยสิขายซีดี
อ๋อซีดีเราก็ลายแล้วคุณฝน
เนี่ยเต็มอยู่ดิ
ซีดี
ซีดี
ของพี่ใหญ่เอง
อือหือ
ตลก เพลงแน่ตลกแน่หมอลำแน่ แม่นเบิดมือ
อ๋อไอของพี่ใหญ่น่ะบอก
แมน บ่ขายของผู้อื่นเลย
ไปของผู้อื่นก็ได้
ของผู้อื่นบ่ขาย นี่
ชุดตลก
อันนี้เพลงเมียก็มานี่เลย
เนี่ยก็มา
ลำผู้ไทย
เอาไปขายหน้าเวทีบอกเนี่ย
ไปขายน้ำตลาดนัดเลยตะกี้
อ๋อ
ตลาดนัดเลยเขาบอกเข้ากับ
ผ้าสบายมีแต่งามๆเด้พี่แดงไปซื้ออยู่ฝั่งลาว
เฮ็ดแผงเลยแหละ
อืม
ไปขายพวกได้ขายได้หรอ
โอ้ถ้าไปสมัยนั้นก็มันก็ขายได้
สมัยที่ดีหมองละ7,000 8,000หมองละหมื่นกว่าหมองละ5,000
โอ้ขายได้ดีอยู่
นี่
แม่พี่แดงผ้าสบายงามๆชุดหางเครื่อง
ของหางเครื่องบ่ ชุดไทยติพี่
แม่นเป็นชุดลำเป็นชุดไทย
โอ้ยอยากได้
เป็น
ดอยเต่า
ตาหัก
เจ้าบ่จุย
พี่สิขึ้นไปที่เทืออยู่ปีนี้
เอองามนั่น
ไปเนี่ย
มา
เที่ยวน้ำบ่
ไปทางนี้
ฮะ สิพาไปเหนือพุ่นไปเลาะ ประเทศสุดพุ่นหาเที่ยวซื่อ
ปีไม่ต่างหลายสูตรหนึ่งได้สีแดงสีสุดมันจะว่าจะสีจะหยังสีแดง
โอ้ยนั่นเป็นอย่างนั้นน่ะสีแดงๆน่ะ
สุดแนวคือกัน
มันก็เก่งแต่ไม่ไง เจ้าก็ยืนท่านี้ได้อะ
เอาคนมันบ่คือหมู่เนาะ
อืม
เฮ้ยมึงรูปนี่พี่ใหญ่ก็ยืนท่านี้ได้ปะ
อืม ยืนถ่ายท่านี้เหรอ อืม
เวลาเบิ่งรถพี่ใหญ่
อืม
ใหญ่หน้ายาน
แต่ก่อนเขาคันนี้ไปขี่ ปีนึงแล้วเอาคันนั้นมาไว้อันนั้นมาไว้เอาเข้ารถตู้ไปขี่ เพราะมันจอดโดนยามมันพัง
ฝากติดตามช่องพิมพาพรศิริ Freever ด้วยนะเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ